เดี๋ยวปล่อยก่อนครับปล่อยก่อนโอเค สมมุติว่า เรายืนใช่ไหมครับ เอาอย่างนี้ก็ได้ถ้ายืนแบบยิงปืนยิงปืนเลยครับใช่ครับ ผมโอเคทำอย่างนี้นะคือ ready ใช่ไหมครับคือ ready โอเค ได้ครับ ใช่ไหมครับ เอาอย่างนี้นะพอผมบอกโอเค ready ก็ extend แต่มือไม่ต้องตรงนะครับ คือเอาเหมือนเรายิงปืนเราเหมือนเรายิงปืนเนี่ยแต่เราต้อง announce เราต้องบอกเขาว่าเรายิง taser เพื่อเขาคนทุกคนจะได้รู้ว่าฉันไม่ได้ยิงปืนใช่ไหมครับ taser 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 สามครั้งโอเคป่ะครับ แล้วก็ on กดนี้ขึ้น on โอเคนะครับ แล้วก็ trigger โอเคป่ะครับผมปิดก่อน เล็งคือ take your time ครับ คือเอาเวลาใช้เวลาค่อยๆ เราไม่ได้รีบร้อน เราแค่ demonstrate กันเฉยๆย่อขาหน่อยด้านข้าง ย่อขานะครับ ย่อขาหน่อยไม่ต้องย่อถึงขนาดนั้น
อย่าเอาปืนมา
Watch your muscle
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะฮะคือ สำคัญนะครับห้าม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 หันไปหันมาเขาบอกว่าต้อง treat ต้องมีความรับผิดชอบเหมือนนี่เหมือนปืนจริง โอเคนะครับ คือขาจะ นิดเดียวนะฮะ คือเอาอย่างนี้นะครับเข้าหน้าอกไว้ แล้วก็ extend ไม่ต้องตรงจำได้ไหมครับเราสอนไว้ว่าเราไม่ต้องตรง เราแค่งอนิดนึง แล้วก็ ready ก็ aim เล็งด้วยต้องเล็งเหมือนกับปืนจริงนะครับ คือมันเหมือนเราซ้อมมาอย่างนี้เราจะได้แบบมีเทคนิคให้ถูก จะยิงปืนหรือยิง taser มันน่าจะเหมือนกันนะครับโอเคนะครับ โอเค ready
ไอ้ปืนนี่
Are you ready?
มันจะถีบเหมือนปืนจริงไหม
ไม่เลยครับ เดี๋ยวก็ โอเค turn on ก่อนครับ on ก่อน โอเค point
เอาเลยวงกลมมาแหละ
Tracer Tracer Tracer
เห็นไหมครับ แค่เข้าอันเดียวอีกอันหนึ่งตรง
3 2 1 0เอาไว้แล้วไป
นะฮะ นะครับ เสร็จใช่ไหมครับ
ดูที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุ
ตายหรือเปล่า
ฮะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ สมมุติว่า โอเค นี่ยังไม่เสร็จ วิ่งเข้ามา ใช่ไหมครับ โอเคพอ
เคลียร์พื้นที่
ใช่ไหมครับเหยียบระวังครับตรงนั้น
อ๋อนี่คือสายไฟเหรอคะเนี่ย
สายไฟครับสายไฟ
อ๋อแล้วมันจะช็อต
นี่ครับอยู่นี่เพราะว่า ไม่ช็อตแล้วครับมันหมดแล้วมันหมดแล้ว คือนี่ ผมจะถอดออกนะโอเค
คล้ายๆหัวกระสุนเนี่ย
นะฮะมันหัวกระสุนเหมือนหัว คือวางไว้ คือเห็นไหมครับว่าอันนี้ ที่มันงอเห็นไหมครับ
แต่อาจารย์ไม่รู้ว่ากี่โวลต์ใช่ไหมครับ
ประมาณผมคิดว่าประมาณ 30,000ถึง50,000เหมือนไอหัวเทียนนะครับ หัวเทียนรถ นี่ก็คือ ผมว่ามันอีกอันนึงมันคงโดนไปข้างใต้นี้
อ๋อนี่ไงหัวเคี้ยว
อ่าฮะ หัวเหมือนฉีดยาครับ โดนฉีดยาอ่าฮะ
โอ้ มีตะขอเลย
อ่าฮะ
เนี่ยเป็นรู
อ๋อถ้าเกิดเข้าเสื้อ
เข้าก็คือเข้าเสื้อเข้าไปเลยทะลุเสื้อ
เข้าเนื้อ
เข้าเนื้ออาจารย์ต้อง
เข้าไปนะฮะเข้าเนื้อเพราะจริงๆแล้วมันก็เหมือนโดนฉีดยาไงครับ
อ๋อ
มันเหมือนโดนฉีดยา
เหมือนโดนเข็มอะไรเงี้ย
ใช่ครับก็ลองดูเข็มลองดูเข็ม
แทงแทงเมื่อกี้